เราเข้ามาในเรื่องของไอ้กลซ้อนเกมในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
พี่ไพศาลในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสสูงสุดในในวงของของชวนหาเรื่องเนี่ยพี่มองเรื่องปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐยังไงครับพี่ครับ
คือ เอ่อ ผมเห็นมันมีมันมีภาพโอบกอดกันจับมือกันเรียกสื่อมาคุยอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ฮะ
เออ ถ้าตัด
ครับ
ถ้าตัดไอ้มายาภาพเหล่านี้ออกไปนะ
อ่า
เราอย่าไปติดในเรื่องของมายาภาพที่เขาแต่ละฝ่ายเขาเล่นกับสื่อกัน
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ไอ้เวลาสื่อสารออกมาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงมันมีเจือปนอยู่
อืม
ครับ
มากน้อยแค่ไหนหรือมีบ้างหรือไม่นะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นผมตัดปรากฏการณ์เหล่านี้ไปนะ
อ่า
อ่าผมเอาเบื้องลึกอย่างเดียว
ครับ
ต้องไปถามคนที่มันที่ว่าเออมันมีข้อมูลลึกๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
อ่า
อ่ะ
สรุปฟันธงเลยง่ายเลย
ครับ
เขาจะไล่ทีมสี่กุมาร
อ๋อคือไม่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอ่าฮะ
ออกจากรัฐบาล อ่า
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้ก็คือว่าเขาจะ
อ่า
เขาจะปรับครม.แล้วเอา สี่กุมารเนี่ยออกจากครม.
ครับอืมอืม
สี่กุมารเนี่ยคือมี
ก็ประกอบด้วยอุตมะ
อ่ารองนายกสมคิด คุณอุตมะ
อ๋อ ครับ
รัฐมนตรีคลัง
ครับ
แล้วก็คุณสนธิรัตน์
ครับรัฐมนตรีพลังงาน
รัฐมนตรีพลังงานแล้วก็
ครับ
คุณสุวิทย์เมสินทรีย์
ครับกระทรวงอว
สี่คน อ่า
อ่าฮะครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งเขาก็อยู่กลุ่มก้อนเดียวกัน
เออ
<coughs> ชัดเจน
ครับ อืม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่คสช.
ครับ
มา
อ่าฮะ
แล้วก็มาตั้งพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
อ่าไปดึงคุณสุริยะไปดึงคุณสมศักดิ์
อืม อืม
อ่าไปไปดึงอ่าสายกำแพงเพชรไปดึงสายอีสานอะไรต่างๆมา
ครับ
แล้วแต่ว่าใครมีกำลัง connection อะไรก็ไปดึงสมัครพรรคพวกอะไรเข้ามาผสม นะลุงป้อมเขาก็ไปดึงสายตรงสายใต้กปปสอะไรต่างๆกันมา
อ่า อืมครับ
อ่าผสม faction ต่างๆเอามาเป็นพลังประชารัฐกัน
อืม ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็จนกระทั่งได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เออ
อ่าหนุนลุงตู่ขึ้นมาเป็นนายกจัดเก้าอี้
ครับ อืม
จัดเก้าอี้เนี่ยตอนครม.ลุงตู่เนี่ยมันก็ มันก็มีไอ้รอยปริร้าวขึ้นทันทีเลย
ครับ อ่า
ครับ
ครับอืม
เพราะว่า
โดย อ่าฮะ
จำนวนคนที่อยากจะทำงานให้กับชาติบ้านเมืองเนี่ยมันมีจำนวนมากกว่าจำนวนเก้าอี้
ครับ โอ้ โอ้ผู้เสียสละเยอะเนาะใครๆก็อยากทำงานรับใช้บ้านเมือง
ก็นี่แหละครับ ปัญหาประเทศปัญหาประเทศไทยการเมืองไทยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมาตรงนี้ฮะ
เออ อ๋อคนรักชาติรักบ้านเมืองจนน้ำลายไหลเยิ้มเลย
คนที่คนที่รักชาติบ้านเมือง อยากอุทิศตนทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นประชาชนทุกข์ยากแล้วน้ำตามันจะ
<laughs> ครับ เออ โอ้โห
จามจะไหล
น้ำน้ำตาจะไหลหรือน้ำลายจะไหลครับพี่
พูดถึงประชาชนแล้วเสียงสั่นเครือ พูดถึงพูดถึงความทุกข์ยากประชาชนแล้วเสียงสั่นเครือ นะฮะอันเนี้ย
น้ำลายมันจะไหล
ผู้คนผู้คนประเภทอย่างนี้มันมีจำนวนมากกว่าจำนวนเก้าอี้
อ่าฮะ
นะครับ
ครับอ่า
อ่ามันก็เลยเนี่ยฮะมันก็เลยมาภาคนี้
ครับอืม
อ่าภาคนี้ภาคที่บทสรุปเลยเนี่ยก็คืออันนี้
ครับ
เพียงแต่ว่าก่อนที่มันจะมีตรงนี้ได้เนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันจะต้องไปจัดการ
ครับ
ภายในพรรคให้เรียบร้อย
อืม ฮะ
เพราะว่าถ้าตราบใดภายในพรรคเนี่ย ใช่ไหมคุณอุตมะเขานั่งอยู่หน้าพรรค
ครับ เออ
อีกคนเป็นเลขาธิการพรรค
ครับ
แล้วคนทำโผครม.ก็ส่งโควต้าพรรคแล้วใครจะเป็นคนทำล่ะครับ
อ่าฮะ อ๋อก็ต้องหัวหน้ากับเลขาพรรคเป็นคนชงขึ้นมา
ถูกไหมครับมันต้อง
อ่าฮะ
นายกตู่นายกลุงตู่เนี่ยมีอำนาจตัดสินใจแต่ศาลตั้งต้นเนี่ยลุงตู่ไปจิ้มได้ยังไงล่ะครับน่าเกลียดตายเลยก็ต้องให้แต่ละพรรคเขาเป็นศาลตั้งต้นส่งมา
อืม ครับ เออ เออใช่ ใช่ต้องมีพิธีกรรมต้องมีสารตั้งต้นเออเห็นใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ลุงตู่ลุงตู่อาจจะต้องเลือกสิบคนเขาต้องส่งมาสัก สิบห้าคน
ครับอืม
เป็นศาลตั้งต้นมา
ครับ
อ่าหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคอะไรเขาก็ต้องดูแลเรื่องนี้อยู่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันจะจัดการปรับเปลี่ยนอะไรได้มันก็ต้องไปเริ่มจากตรงนั้น
อ๋อ อ่าฮะ
อ่าก็คือต้องวางคนที่จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค
ครับ
และตำแหน่งสำคัญสำคัญที่เป็นตำแหน่งบริหารของพรรคให้มันเรียบร้อย
เออ อืมครับ
อ่าถ้าจะเอาสี่กุมารออกก็ต้องเปลี่ยนแผงตรงนั้นให้เรียบร้อย
เออฮะ เออ ก็คือต้องต้องถอดสี่กุมารออกจากกรรมการบริหารพรรคไปด้วยเออฮะ
มันก็เป็นที่มา อ่ะมันก็เป็นที่มาที่จะต้องดำเนินการเปลี่ยนแปลงตรงนั้น
อืมครับครับ
ครับเนี่ย
แล้วนี่
ผมผมดูแล้วมันก็แค่นี้แหละครับ
เออก็คือ
มันไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้
คือเป้าหมายสุดท้ายก็คือต้องการที่จะโละสี่กุมารให้พ้นไปจากรัฐบาล
ครับ
แต่ว่ากระบวนการเริ่มต้นก็ต้องมาเขย่าคณะกรรมการบริหารพรรคแกนนำรัฐบาลก่อน
อ่าต้องต้องไปต้องไปปรับต้องไปปรับเปลี่ยนภายในพรรคให้เรียบร้อย
อ่าฮะ ครับครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้ออกไปแล้วสิบแปดคนเนี่ยอยากเออ
อันเนี้ย อันเนี้ยคุณผมขยายนิดนึง
ครับ
อันเนี้ยมันจึงเป็นเรื่องที่ผมไม่รู้นะว่าอันเนี้ย เป็นเรื่องต้นคิดเนี่ยมันแค่ไหนอย่างไร
เออ
แต่ผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันเป็นที่มา
ครับ
ที่ทำให้ กลุ่มที่เคยรวมกันเป็นกลุ่มก้อน
อืม
แม้กระทั่งชื่อสามมิตรเนี่ย
ครับ
ซึ่งเขาเชื่อกันว่าจะมีอาจารย์สมคิดใช่ไหม
อ่าใช่
มีคุณสมศักดิ์มีคุณสุริยะเนี่ย
ใช่
นะจึงกลายว่าสองคนแตกออกไป
ครับอืมอ่าฮะ
แล้วก็ไม่เอา อาจารย์สมคิด
ครับ
อ่าเนี่ยแล้วเขาก็แสดงบทบาทเคลื่อนไหวเนี่ยตอนนี้เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น
อืม อ่า
พูดจากับสื่อก็บอกนายยงนายยะชัดเจน
ครับ ใช่ใช่
ไม่มีไว้หน้าไว้อะไรกันละอ่าอันเนี้ย
ครับ
อันนี้มันก็บอกบอกไง
เออ
ว่าการแปรเปลี่ยนอย่างเนี้ยมันจะต้องมีสัญญาณ
ครับอืม
อ่า มันต้องมีสัญญาณนะมันเลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ก็คือต้องเทไปข้างที่
เออ ฮะ อืม ครับ
ที่เขา คิดว่ากำลังจะขึ้นมากลุ่ม
อืม ครับอืม
เรื่องการปรับครม.
ครับอ๋อ
เนื้อหาการปรับครม.แต่ว่าคราวนี้มันจะมีที่มาจากเรื่องอะไรตรงนี้ผมเชื่อว่ามัน
อ่าฮะ ครับ
มันน่าจะมาจากเหตุ
เออ
มันน่าจะมาจากเหตุทั้งเหตุสะสมและเหตุปัจจุบันทันด่วนก็คือเรื่องโควิด
เอ้ย
สิบเก้า
อ๋อแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับโควิดครับพี่อันนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามขยายความหน่อย
เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีจุดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากในเรื่องการเยียวยา
อ๋อ
เป็นจุดที่ผมสังเกตดูว่ามีสสแม้กระทั่งพลังประชารัฐเอง
ครับ
ออกมา วิพากษ์วิจารณ์โจมตีรัฐมนตรีคลัง แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปทำงานอย่างเงี้ยทำให้นายกเสียหาย
อ๋อ ครับอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตขนาดแจกเงินชาวบ้านยังโดนด่านายกยังโดนด่า
ซึ่งผมคิดว่าคนที่ออกมาสัมภาษณ์ คนที่ออกมาสัมภาษณ์เนี่ยยังเด็กมากเกินกว่าที่จะมาหาญกล้ามาวิพากษ์วิจารณ์หัวหน้าพรรคตัวเองได้ยกเว้นแต่ว่า
อ่าฮะ
เขารู้ว่านี่คือกระแสที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ อืม
คือคล้ายๆรู้ทางแล้วขี่กระแส
ครับ ครับ
อ่าเพราะแสดงว่ามันอาจจะต้องมีการพูดกันถึงในระดับที่
อ๋อ
พอสมควร
ครับอืม
ภายในรัฐบาลหรือภายในพรรค
ครับ
ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้สงสัยไม่ไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนตัว
เออ
ต้องเอามือที่คิดว่าจะทัฟที่จะมาทำงานได้
ครับ อ่า
อ่าอันนี้อาจจะนำไปถึงว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็เข้าทางผมสิเพราะผมก็รออยู่
ครับ
ผมเรื่องรอปรับครม.อยู่แล้วขอให้บอกเลยผมจะลุยอ่าอันนี้ก็อาสาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันกันเพราะหวังว่าเมื่อเขาคิดจะปรับตรงนี้เนี่ย
<laughs> ครับ อ่าฮะ
มันจะต้องมีตำแหน่งอื่นๆเนี่ยที่มันจะต้องขยับได้
ครับ
เพราะว่าคันว่าปรับครม.เนี่ยนะมันก็เท่ากับเกือบเกือบที่เรียกว่าต้องล้างกันใหม่แล้วค่อยมาดูกันใครจะอยู่
อ่าฮะ อืม ครับ
แล้วใครจะเปลี่ยน
ครับอืม
อ่ามันจึงเป็นบอกว่าปรับเล็กปรับใหญ่ปรับอะไรอย่างเงี้ยไงฮะ
อืมอ่าฮะครับ